Greek Yogurt ดีกว่าโยเกิร์ตธรรมดายังไง ทำไมคนจึงหันมากินนะ Greek Yogurt กัน เอาง่ายๆเลยก็คือนะ Greek Yogurt ก็คือโยเกิร์ตที่ถูกกรองเอาน้ำออกทำให้เนื้อโยเกิร์ตมันเข้มข้นหนืด โดยการกรองนี้ก็จะช่วยเอาน้ำออกไป ซึ่งตอนน้ำออกไปมันจะเอาน้ำตาลแลคโตสออกไปด้วยทำให้โยเกิร์ตตัวนี้เข้มข้นแล้วก็เหมาะกับคนที่นะแพ้แลคโตสนะสามารถกินได้ ทีนี้มันดีกว่าโยเกิร์ตปกติทั่วไปยังไงเหตุผลอันแรกเลยนะก็คือนะการกรองเอาน้ำออกเนี่ยทำให้โปรตีนของมันนะสูงมากกว่าโยเกิร์ตปกติ สองถึงสาม เท่า ในปริมาณที่เท่ากันนะโยเกิร์ตปกติจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ ห้าถึงแปด กรัมต่อหนึ่งถ้วย แต่ Greek Yogurt จะมีโปรตีนมากถึง สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อถ้วย เลยทำให้เรากินแล้วอิ่มนานอยู่ท้อง รวมถึงมีปริมาณน้ำตาลน้อยลงเพราะแลคโตสมันน้อยลงนั่นเอง และมันยังเป็นแหล่งแบคทีเรียที่ดีที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกช่วยส่งเสริมสุขภาพลำไส้ของเราได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ดีขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมที่ Greek Yogurt จะมาฮิตในตอนนี้ เพราะว่ามองในหลายมุมหลาย ๆ ด้านมันก็ดีกว่าโยเกิร์ตทั่วไปนะแทบทุกตรงเลย อาจจะมีอยู่ตรงหนึ่งก็คือนะ Greek Yogurt ตัวนี้จะมีรสชาติที่เปรี้ยวกว่าโยเกิร์ตธรรมดา จึงทำให้นะโยเกิร์ตปกตินะดูจะกินง่ายกว่านะหลายคนอาจจะไม่ชอบ Greek Yogurt เพราะรสเปรี้ยวตัวนี้ แล้ว Greek Yogurt เหมาะกับใครล่ะเหมาะกับคนที่ต้องการโปรตีนสูง เช่นนักกีฬานะคนที่ต้องการนะลดน้ำหนัก รวมถึงคนที่มีปัญหาด้านแลคโตสด้วยนะก็จะเหมาะกับ Greek Yogurt มากๆเลย แต่ถ้าใครไม่ถนัดใน Greek Yogurt ที่รสชาติและกลิ่นมันอาจจะไม่คุ้นเคยนะโยเกิร์ตปกติก็โอเคแล้ว เลือกอันที่อร่อยปากและดีต่อสุขภาพเราด้วย